สวัสดีค่ะ กว่า เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะคะ ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้อยู่คู่กับสังคมไทยมาโดยตลอดค่ะ และเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของสำนักงานค่ะ เราก็ไม่ลืมที่จะเชิญชวนหน่วยงาน และผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยกันค่ะ ด้วยการบริจาคเงินให้กับโรงเรียนศรีสังวาลของมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี เพื่อนำเงินไปอุดหนุนค่าใช้จ่ายของนักเรียนค่ะ นอกจากนี้ค่ะเรายังได้บริจาคเงินเพื่อสาธารณประโยชน์อีก ด้วยการก่อสร้างอาคารเรียนเป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านบาทค่ะ เราเชื่อนะคะว่าการได้ช่วยเหลือการได้พัฒนาเด็กและเยาวชน ที่ต้องการกำลังใจจากสังคมในเรื่องการศึกษา ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องค่ะ น้องๆก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคม และพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคตค่ะ
เงินที่ได้รับบริจาคในวันนี้ ห้า ล้านบาทเนี่ยจะเอามาช่วยเสริมเทคโนโลยี คนที่ไม่มีแขนไม่มีขาต้องใช้เทคโนโลยี ซึ่งค่อนข้างจะมีราคาสูง กุศลครั้งนี้เนี่ยนับว่าเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ที่สำนักงานสลากกินแบ่งครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ด้วยความซาบซึ้งและประทับใจที่มองเห็นชีวิตและอนาคตเด็ก
สลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นต้องมุ่งมั่นไปสู่สากล เป็นที่ยอมรับอย่างนานาอารยประเทศ กิจกรรมสลากนะครับที่เราเป็นภาคีร่วมว่าเป็น World Rotary หรือ Asia Pacific Rotary นั้นเนี่ย เขาดูแลสังคมเป็นหลัก เงินอธิษฐานของประชาชนต้องกลับไปดูแลสังคมและประชาชนประเทศชาติเป็นหลัก ที่เราต้องมุ่งมั่นนะครับในการดูแลสังคมให้เกิดความยั่งยืนนะครับ
จากเงินอธิษฐานของผู้ซื้อสลากในวันนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นำไปพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนของชาติอย่างยั่งยืนค่ะ ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย